สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายกิตก็จะมาอัปเดตข่าวต่อค่ะพี่น้องค่ะ ข่าวคดีชมพู่บ้านกกอกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตสองประเด็นเด้อค่ะเด้อ ประเด็นแรกก็คือว่าไฟส่องกบค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดขึ้นไปหาน้องยามมื้อคืนที่เอาไฟส่องกบไป อันที่สองก็คือว่าตำรวจมาปูพรมสอบถาม ให้ปากคำชุดแรกใหม่ แล้วก็มาสอบถามเพิ่มเติมอีกเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า DNA นู่นนี่นั่นบ่มีแล้ว แม่นว่าตอนนี้คือว่ามุ่งหาพยานเด้อค่ะเด้อ พยานชุดแรกที่แบบว่าตำรวจไปสอบถามเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม หลังจากเจอน้องมื้อหนึ่ง น้องเจอวันที่ 14 แม่นบ่พี่น้องคะ หมายตำรวจเลยสอบถามกลุ่มแรกน่ะมีห้าคนค่ะพี่น้องคะ พ่อกับแม่ชมพู่ กลุ่มแรกพ่อกับแม่ชมพู่สองคนแม่นบ่ อันคนที่สามก็คือว่าธนกิจ อิมพอสซิเบิล อันที่สี่น่ะคนชื่อว่าเปิ้ล แม่ของเด็กจำปาค่ะพี่น้องคะ แล้วคนที่ห้าคือช่างว่าเด้อค่ะเด้อ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ที่แบบว่าให้ปากคำกลุ่มแรกค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาเว้ากันเลยเด้อค่ะเด้อว่าไฟส่องกบผู้ใดขึ้นไปหา ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ อันพ่อชมพู่กับแม่ชมพู่ลาวก็เคยมาบอกตอบคำถามนักข่าวแล้วเด้อล่ะค่ะเด้อว่าลาวเนี่ยเคยเดินทางไปหาน้องยามมื้อคืน เอาไฟส่องกบไป บาดทีนี้กำลังสิไปพ้อศพน้องแม่นบ่พี่น้องคะ กำลังขึ้นไปพักที่สามแม่นบ่ พักที่สี่ยังพ้อกบพ้อน้องแม่นบ่ บาดทีนี้ไฟส่องกบมันเบิดค่ะพี่น้องคะ มันดับว่าซั่น พวกเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปหาน้อง พวกเพิ่นก็เลยพากันลงมาว่าซั่นค่ะพี่น้องคะ ก็เลยให้ปากคำหรือว่าให้กับนักข่าวสัมภาษณ์ไว้จังซี่เนาะค่ะเนาะ บาดทีนี้นักข่าวชุดใหม่ค่ะพี่น้องคะ ชุดน้องนัด บาดทีนี้มื้อนี้น้องนัดไปถามคุณลุงม็อบเกี่ยวกับไฟส่องกบ ก็ตำรวจก็ถามแล้วเด้อพี่น้องคะ อันนี้หมายความว่าน้องนัดมาถามอีกรอบนึงค่ะพี่น้อง หมายคุณม็อบ ลุงม็อบก็เลยบอกว่า กรณีไฟส่องกบเบิด คือว่าพ่อชมพู่เว้าไว้น่ะ มันเป็นไปบ่ได้ ลาวว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ ถ้าไฟส่องกบเบิดเนี่ย มันสิค่อยแบบว่าหรี่ลง หรี่ลง ภาษาไทยก็จะว่าค่อยผ่อนลง เบาลง เบาลง ประมาณนั้นค่ะพี่น้อง แต่ว่าพ่อชมพู่บอกว่ามันเบิดดับปุ๊บ เป็นไปบ่ได้ค่ะ เพราะว่าไฟส่องกบ พวกเพิ่นก็เคยใช้คือกันค่ะพี่น้องคะ ว่ามันบ่เบิดจังซั่น ถ้ากรณีมันเบิดปุ๊บจังซั่น มีแต่ไฟขาด หลอดไฟมันขาดค่ะพี่น้องคะ นั่นละ บ่แม่นแบบว่าไฟส่องกบเพิ่นว่าหม้อแบตเบิดแม่นบ่พี่น้องคะ ไฟส่องกบเลยเบิดว่าซั่น อันเพิ่นว่าเป็นไปบ่ได้ค่ะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ ถ้ากรณีว่าไฟส่องกบเบิดน่ะ เอาสิลงมาแบบใดค่ะพี่น้องคะ มันเป็นไปบ่ได้แล้วว่ามันต้องนั่งอยู่หั่นแม่นบ่ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยมาสันนิษฐานค่ะพี่น้องคะ ในกรณีที่แบบว่าคนที่แบบว่าจะพาน้อง ศพน้องน่ะ สมมุติว่าเขาก็ฮู้แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะ ว่าน้องเนี่ยตายอยู่ข้างล่างแม่นบ่พี่น้องคะ ทุกคนก็ฮู้แล้วแม่นบ่ ในกรณีคนที่แบบว่าจะเอาน้องไปซ่อนในบนภูเขาแม่นบ่ ถ้าอยากไปยามมื้อคืน พวกเพิ่นสันนิษฐานว่า ต้องเอาไฟเนี่ยต้องไปนำค่ะพี่น้องคะ พี่น้องคะ ถ้าบ่มีไฟคือขึ้นเขาบ่ได้ บ่อนเถาะพี่น้องคะ มันยามมื้อคืน มันอันตราย เพิ่นว่าจั่งซั้นพี่น้องคะ ต้องเอาไฟส่องกบไปนำ ส่องหัวหน้าผากจั่งซี้พี่น้องจ๋า พวกเจ้าเบิ่งเด้อ ส่องหัวหน้าผากแม่นบ่ ถ้าคนไปปกติน่ะ ถ้าบ่มีแบบว่าเลสไนนั่นน่ะ ไฟกะสิตรงๆ จั่งซี้แม่นบ่ ย่างนำภูเขา ย่างหาน้องจั่งซี้แม่นบ่พี่น้องคะ ไฟนี่กะสิสะท้อนต้นไม้ต้นไหลแม่นบ่ คนอยู่ลุ่มเนี่ย คนอยู่หมู่บ้านก็จะได้เห็นว่า เอ๊ะ มีคนขึ้นเขา เพราะมันเห็นไฟลิบเพียบภาพเพียบภาพแม่นบ่พี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ ในกรณีที่แบบว่าคนที่เสี่ยงน้องขึ้นไปแม่นบ่ เขาจะใช้ไฟส่องกบแบบซี้ค่ะพี่น้องคะ แบบคือยายจิตว่า แต่ว่าหัวมันสิบ่ตรงออกมาจั่งซี้ มันสิหักหัวลงมาจั่งซี้เด้อค่ะเด้อ นี่เห็นบ่นี่ มันสิหักลงมาจั่งซี้แม่นบ่ ไฟส่องกบมันก็สิบ่ได้สะท้อนต้นไม้อะพี่น้องคะ บัดทีนี้มันก็สิสะท้อนลงอันทางย่างอย่างเดียวแม่นบ่พี่น้องคะ คือว่าเฮาย่างเบิ่งแต่ทางอย่างเดียวแม่นบ่ ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็คนอยู่หมู่บ้านก็สิบ่ฮู้ว่าผู้ใดขึ้นเขา ถ้าเห็นลักษณะนี้มันเถาะ แล้วก็สิบ่เปิดไฟแฮงพี่น้องคะ ก็สิค่อยหรี่ไฟลงแม่นบ่ หักหัวลงมาจั่งซี้แม่นบ่พี่น้องคะ เบิ่งแต่ถนนเนี่ยย่างเนี่ยพี่น้องคะ แล้วเฮาย่างไปย่างมาจั่งซี้ ไฟว่ามันลงจั่งซี้แม่นบ่ มันก็สิบ่สะท้อนต้นไม้ต้นไหลแม่นบ่ คนที่อยู่ตามหมู่บ้านก็สิบ่ฮู้ว่าผู้ใดขึ้นเขา ประมาณนี้ นี่เด้อค่ะเด้อ พวกเพิ่นสันนิษฐานจั่งซี้ ตำรวจก็สันนิษฐานจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าพวกเพิ่นเนี่ยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วว่าไฟส่องกบน่ะ ถ้าติดหน้าผากตรงๆ ซี้ ถ้าย่างยามมื้อคืนซี้แม่นบ่พี่น้อง มันก็สิสะท้อนต้นไม้ต้นไหลแม่นบ่ คนอื่นก็สิเห็นแบบว่า เออ มีคนขึ้นเขา หรือว่าไปหานู่นหานี่ก็ซ่างแม่นบ่ แต่กรณีที่แบบว่าคนร้ายแบบว่าปิดบังบ่อยากให้เห็นแม่นบ่ เขาก็หักหัวไฟจั่งซี้ลง มาไฟก็สิเบิ่งแต่หนทางพี่น้องขา ทางย่างนั่นนะ บัดทีนี้คนในหมู่บ้านก็สิบ่สามารถเห็นแสงไฟอันนี้อีกเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องคะ แต่ว่าคนขึ้นเขาน่ะมีค่ะพี่น้องคะ แล้วก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดขึ้น ที่ว่าเอาน้องไปซ่อนเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าพ่อชมพู่ลาวเคยออกมาบอกแล้วว่าลาวเคยขึ้นไปหากับแม่ชมพู่นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าไฟเบิด ลาวบ่ไปถึงศพน้องอยู่ ลาวพากันลงมา ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ สำหรับไฟส่องกบ กะมีประโยชน์คือกันค่ะพี่น้องคะ เพราะตำรวจก็เอาประเด็นนี้มาเว้าคือกัน ลุงม็อบลาวก็ยืนยันว่า ถ้าไฟส่องกบคันเบิดก็คือบ่เบิดปึ๊บ คือพ่อชมพู่ว่ามันจะค่อยเบิดประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ บาดทีนี้เฮามาเว้าเรื่องที่สองค่ะพี่น้องคะ เรื่องคุณธนกิจ Impossible ค่ะพี่น้องคะ พอลาวก็มาบอกให้สัมภาษณ์อีกแล้วเด้อค่ะเด้อ อีกกับช่องอมรินทร์คือเก่าค่ะพี่น้องคะ ลาวก็บอกว่า ลาวยืนยันว่าเสียงผู้ใหญ่บ้านน่ะเป็นเสียงจริง ตัวจริงค่ะพี่น้องคะ แล้วก็เว้าจริง เว้าแบบว่าอยากระบายออกไปนะพี่น้องคะ บ่แม่นเว้าว่าโกหกผู้หญิงคนนั้น ลาวยืนยันว่าบ่แม่นโกหก เป็นเรื่องจริง แล้วสำหรับการว่ายืนยันว่าพ่อชมพู่ <coughs> ลาวเห็นพ่อชมพู่อยู่ถนนบ้านกกอก 9 โมง 20 เป็นความจริงเด้อค่ะเด้อ เพราะลาวเห็นอีหลี บาดที่นี่ มื้อตำรวจเลยเอาเราไปสอบถามเรื่องเก่าพี่น้องคะเรื่องที่แบบว่า ที่แบบว่าไปเห็น เคยนี่ยังล่ะ ไปเห็นอันเรื่องคนเสื้อสีส้มนะพี่น้องคะเรื่องเสื้อสีส้มนะค่ะเด้อสิเว้าให้ฟังบัดนี้เนี่ยที่วันที่15แม่นบ่ตำรวจเอิ้นหาคนนี่ไปสอบถามเนาะพี่น้องคะพ่อชมพู่แม่ชมพู่แล้วก็ คุณเปิ้ลแม่นบ่อันแม่น้องจำปานี่แม่นบ่พี่น้องคะแล้วก็ คุณธนากิจ Impossible แล้วก็ช่างว้าค่ะพี่น้องคะไปถามแม่นบ่หาคนไปถามนะพี่น้องคะแต่ว่า ก็เลยแบบว่าแยกกันถามนะคะพี่น้องคะบาดที่นี่ พอออกมาแล้วแม่นบ่แต่ก่อนเป็นหยังจังเอาคุณธนากิจไปสอบถามนำพี่น้องคะบอกคุยอยู่คนละหมู่บ้านแม่นบ่เพราะว่ามีสาเหตุจังซี่ค่ะพี่น้องคะ คนชื่อว่าเปิ้ลเนี่ยแม่ของน้องเด็กแก๊งจำปาน่ะเด็กแก๊งจำปาเห็นผู้ชายนุ่งเสื้อสีส้มมื้อเกิดเรื่องมื้อนั่นน่ะพี่น้องคะมื้อวันที่12นั่นน่ะ พายถุงปุ๋ยแล่นลงมาสวนทางกับคนที่ขึ้นไปตามหาน้องเห็นน้องแล้วมาบอกแม่แม่นบ่บอกแม่บอกคุณเปิ้ลเนี่ย คุณเปิ้ลเลาสนิทกับธนากิจ Impossible พี่น้องคะเพราะเป็นญาติของแม่ชมพู่วันเถาะเราก็เลยโทรศัพท์ไปหาคุณธนกิจบอกว่าน้องแก๊งเด็กจำปาเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีส้มมันมีประโยชน์กับตำรวจบ่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะคุณธนกิจเล่าแบบว่าเป็นผู้หวังดี อยากให้คนร้ายโดนจับเป็นบ่พี่น้องคะเราก็เลยโทรศัพท์ไปหาตำรวจชุดแรกว่า เด็กแก๊งจำปาว่าแม่เขาเนี่ยเห็น ผู้ชายใส่เสื้อสีส้มแล่นลงมาแล้วแจ้งความหาตำรวจคือคุณธนกิจเป็นคนแจ้งความเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็ยกความดีให้คุณธนกิจพอเล่าฮู้หยังเล่าฟ้าวบอกเลยค่ะพี่น้องค่ะเราบ่อำไว้นะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะบาดที่นี่ก็เลยตำรวจก็เลยเอิ้นไปสอบถามหาคนพร้อมกันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะบาดที่พอสอบถามมาเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่คุณธนกิจเราก็เลยสงสัยค่ะพี่น้องค่ะว่า ผัวเมียคู่นึง พอออกสัมภาษณ์ตำรวจสอบถามเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะแบบว่า ตื่นตระหนกตกใจนะพี่น้องค่ะฟ้าวมาถามคุณธนกิจว่าลุงลุงลุงตำรวจสอบถามอีหยังเจ้าแล้วกะเจ้าเห็นหน้าผู้ร้ายบ่อันผู้ซื้อนุ่งเสื้อสีส้มนั่นน่ะเจ้าเห็นบ่เจ้าเห็นชัดบ่เจ้าเห็นอีหลีบ่ถามเพิ่นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยสงสัยมาเลยค่ะพี่น้องค่ะเอ้าคือให้ความสำคัญคักแท้แบบว่าคือตั้งให้ความสำคัญว่าเห็นหน้าเขาบ่เห็นหน้าเขาบ่บอกดูๆนะพี่น้องค่ะประมาณนั้นล่ะคุณ Impossible ก็เลยสงสัยเด้อค่ะเด้อ สองคนที่ว่าเนี่ยเป็นผัวเมียกันเป็นญาติกับเรานำระวังสิค่ะพี่น้องคะนั่นละพวกเจ้าคิดเอาเองแล้วก็ถามแล้วว่าย้ำแล้วว่าเห็นหน้าบ่เห็นหน้าบ่นะพี่น้องคะทั้งๆที่เราก็บ่ได้เห็นหน้าเด้พี่น้องคะคนชื่อเปิ้ลเนี่ยโทรศัพท์ไปบอกเราแล้วเลยโทรศัพท์ไปหาตำรวจ บาดที่นี่คนสองคนผัวเมียนี่นึกว่าเราเห็นหน้าผู้ร้ายน่ะนะพี่น้องคะตกใจหลายฟ้าวมาถามเราเราก็เลยเก็บความสงสัยตั้งแต่พุ่นจนฮอดเดี๋ยวนี้พี่น้องคะเราว่าน่ะนะเราสงสัยตั้งแต่พุ่นจนฮอดเดี๋ยวนี้เลยว่าสองผัวเมียคนเนี่ย เป็นหยังจังออกแต่ตำรวจสอบสวนมาแล้วถามเราแบบว่ากังวลเลยนะพี่น้องคะเจ้าเห็นหน้าบ่ลุงเจ้าเห็นหน้าชัดบ่เป็นผู้ใดประมาณนั้นนะพี่น้องคะแต่เราก็บ่ได้ตอบค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเราฮู้ในใจว่าเราบ่ได้เห็น เพราะคุณเปิ้ลน่ะแม่นบ่ โทรศัพท์ไปบอกว่าเด็กน้อยนี่เห็นประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ เลยโทรศัพท์บอกตำรวจ ลาวก็บ่ได้บอกสองผัวเมียนี่เด้พี่น้องค่ะ แต่สองผัวเมียนี่เอิ้นลาวว่าลุงเด้อ นั่นล่ะ ลาวก็เลยสงสัยสองผัวเมียนี่ค่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ ถึงเป็นญาติก็ซ่าม ลาวก็สงสัยประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วบาดทีนี้ก็เลยเรียงหลักฐานน่ะพี่น้องค่ะ เรียงเห็นอันพ่อชมพู่ว่าลาวอยู่ถนนบ้านกกอก 9 โมง 20 นาทีนี่ ลาวบอกว่าเป็นความจริง ลาวบ่เปลี่ยนแปลงค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้น เพราะลาวก็ยืนยันอีกทีหนึ่งว่าโทรศัพท์พี่น้องค่ะ ลาวเบิ่งจากโทรศัพท์ ก่อนที่ลาวขับรถไถออกมาจากหมู่บ้านลาวบ้านขัวสูงแม่นบ่พี่น้องคะ ลาวโทรศัพท์สั่งซื้อน้ำแข็งไว้ เอาน้ำแข็งไว้ถ่าลาวนะพี่น้อง เพราะตอนลาวโทรศัพท์สั่งซื้อแม่นบ่ มัน 8 โมง 35 แต่ที่ลาวอยู่หมู่บ้านลาวนะพี่น้องคะ ลาวเลยขี่รถไถออกมาแม่นบ่ พอมาฮอดร้านน้ำแข็งแม่นบ่ เอาน้ำแข็งแม่นบ่พี่น้องคะ บัดทีเนี่ย เอาน้ำแข็งแล้ว ก็เลยไปพ้อพ่อชมพู่ประมาณ 9 โมง 20 เห็นกันอยู่ถนนบ้านกกอกนะพี่น้องคะ ทางบ้านกกอกมันต่อ ได้พยักหน้าใส่กันจั่งซี้ คือตามลาวว่าค่ะพี่น้องคะ ให้ลาวไปเป็นพยานเรื่องเห็นพ่อชมพู่อยู่ถนนบ้านกกอก 9 โมง 20 ลาวไปเป็นพี่น้องคะ ลาวว่ายืนยัน 100% ลาวเห็น พอลาวเบิ่งจากโทรศัพท์ ตอนลาวโทรศัพท์สิออกกลับจากบ้านน่ะ มันเป็น 8 โมง 37 พี่น้องคะ ก่อนที่ลาวสิมาเอาน้ำแข็งมันเถาะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ คือว่าลาวยืนยัน ลาวเห็นจั่งใดลาวก็ว่าจั่งซั้น ยายกิจเชื่อลาวค่ะพี่น้องคะ แล้วก็กลุ่มแรกที่ตำรวจเอาออกไปสอบถามนะพี่น้องคะ นี่ละ มีห้าคนนะค่ะเด้อ ที่ว่านี่ละ ที่สอบถามครั้งแรกเนี่ยนะ วันที่ 15 เนี่ย ให้ปากคำครั้งแรกเนี่ย อันที่สำคัญพวกเพิ่นก็ไปสอบถามใหม่ค่ะพี่น้องคะ บาดนี้ก็สิเอาคุณเปิ้ลแม่นบ่ กับเด็กจำปาน่ะ เห็นเสื้อสีส้มแท้บ่นะ เพราะลาวเป็นคนโทรศัพท์ไปหาคุณพอสเบิลวันเถาะ มันก็เลยโยงไปหาคลิปเสียงพิเศษที่ออกมา 1 2 3 4 กรณีของคดีนะคะพี่น้องคะ มันก็เลยเป็นโยงกันมา เพิ่นก็เลยเอาชุดแรกไปสอบถามเด้อค่ะเด้อ ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ สำหรับคุณมิ้น อีกคนหนึ่งก็เป็นตัวสำคัญเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าคุณมิ้นว่าเห็นพ่อชมพู่อยู่นายายอุ่นน่ะ ประมาณ 10 โมงค่ะพี่น้องคะ บ่ได้ก่อนหน้านี้เด้ เห็นประมาณ 10 โมง เพราะตอนนั้นลาวไปเลี้ยงควาย ลาวเห็นค่ะพี่น้องคะ แล้วก็เห็นว่าเสื้อก็ประมาณสีส้มสีแดงคือกันเด้อค่ะเด้อ สำหรับคุณมิ้นค่ะพี่น้องคะ สำหรับอันนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นหยังจั่งเอามาเว้าอีก เพราะว่าตำรวจเพิ่นกำลังแกะรอยหาน่ะพี่น้องคะว่าผู้ใดนุ่งเสื้อสีส้มที่เด็กน้อยเห็นแม่นบ่ แล้วเป็นหยังตรงกับคุณธนกิจโทรศัพท์ไปบอกตำรวจชุดแรกแม่นบ่พี่น้องคะ เพราะตอนแรกคือบ่มีผู้ใดฮู้อิหยังแม่นบ่ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วเพิ่นก็เอาไปสอบสวนแล้ว เพิ่นก็สิสอบสวนใหม่เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ มาอัปเดตให้ฟังว่า คุณธนกิจลาวเห็นแท้ 9 โมง 20 พี่น้องคะ เห็นพ่อชมพู่อยู่ถนนบ้านกกอก แล้วก็ลาวเป็นคนโทรศัพท์หาตำรวจเองว่า คุณชื่อว่าเปิ้ลเนี่ยพี่น้องคะ ว่าลูกเพิ่นน่ะเห็นน่ะแก๊งจำปาเนี่ยเห็นผู้นุ่งเสื้อสีส้มแล่นลงมามื้อวันที่ 12 สวนทางกับคนขึ้นไปหาประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สำหรับไฟส่องกบก็คือว่าพ่อชมพู่ลาวว่าลาวขึ้นไปหายามมื้อคืนก็จริง แต่ลาวหาบ่ทันได้พ้อศพ ไฟส่องกบเบิดแล้ว ลาวลงมาประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ส่วนคุณลุงม็อบ สามีคุณป้าถอนก็ยืนยันว่า ไฟส่องกบมันบ่เบิดพรึบแบบซี้ มันก็ค่อยเบิดลีลงลีลงมาค่ะพี่น้องค่ะ ในกรณีไฟส่องกบเบิดลงมาเลยเป็นไปบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ มันต้องบ่ทันได้เบิด มันต้องค่อยลีลีลงลีลงก็เดินมาจังซี้ ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็ให้คำการตามที่ความเป็นจริง ประมาณนั้นค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ